จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลต้องรู้แล้วนะครับว่าอยู่ๆเนี่ยมีคนดังๆนะออกมาขับรถซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งสี่ห้าสิบล้านเนี่ยหรือว่ารถ luxury car คันหนึ่งสี่ห้าสิบล้านเนี่ยเขาเอาเงินมาจากไหน แล้วก็ชอบโชว์บ้านโชว์รวยโชว์กระเป๋าบาบออะไรเต็มไปหมดเลยนะครับกระเป๋าใบละล้านใบละห้าล้านก็ซื้อกันมานะผู้หญิงแฟนของคนที่ดังๆนะฮะซื้อเข้ามารถ Ferrari McLaren Lamborghini หรืออะไรที่แพงๆเนี่ยต้องซื้อเข้ามาโชว์นะฮะแล้วก็ชอบโชว์มากเด็กวัยรุ่นก็เห็นพวกนี้เป็นไอดอลนะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอยากมีของแพงๆอยากมีรถสวยๆอยากมีบ้านสวยๆอยากมีแฟนเป็นดาราก็เข้ามาสู่วงการนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะแม้ว่ารู้ทั้งรู้นะครับว่าทำผิดกฎหมายแต่ก็ไม่สนใจนะครับขอให้ได้เข้าถึงของเหล่านี้นะซึ่งภาครัฐต้องเข้าไปดูแลนะเราเห็นนะครับว่ามีเสี่ยโป้นะครับที่มาก่อนเนี่ยเขาก็มาโฆษณาดังๆนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ตอนนี้โดนจับนะครับผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับทุนที่มาจากธุรกิจใต้ดินแล้วก็วันนี้คนที่อยู่วงการใต้ดินเนี่ยจะต้องถูกตามนะครับต่อไปเนี่ยนะฮะถ้าเราปรับระบบโครงสร้างภาษีใหม่เนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าเราเจอตัวธุรกิจใต้ดินอีกเพียบเลยครับผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งพระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียน